สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็กลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องหน่วยแสดงผลของคอมพิวเตอร์กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนคุณครูมีภาพประกอบหน่วยแสดงผลของข้อมูลนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับภาพที่ 1 นะคะ นักเรียนว่าเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดใดคะ ถูกต้องค่ะ จอภาพนะคะ ค่ะสำหรับจอภาพนะคะ หรือมอนิเตอร์นะคะ คือเครื่องคอมพิวเตอร์จะแสดงรายการแล้วส่งออกจากภาพนะคะ ซึ่งอาจเป็นรูปภาพ ตัวหนังสือ หรือภาพเคลื่อนไหวค่ะ เช่น หนังหรือการ์ตูนนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นรูปภาพหน้าจอนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าแสดงผลออกมาเป็นรูปภาพนะคะ อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวนักเรียนเห็นไหม ผู้หญิงกำลังอุ้มลูกแมวอยู่เลย อันนี้เป็นการแสดงผลของหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปรูปที่2นะคะ ค่ะ นักเรียนว่าเป็นรูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นรูปลำโพงนะคะ สำหรับลำโพงนะคะ เนื่องจากคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่มีปากนะคะสำหรับพูดดังนั้น คอมพิวเตอร์จึงส่งออกเสียงออกทางลำโพงค่ะ หรือให้เราได้ยินเสียงของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ค่ะ นักเรียนเห็นรูปนี้ไหม เป็นรูปอะไร ถูกต้อง รูปลำโพงนะ อันนี้ลำโพงนี้กำลัง แสดงว่าเขากำลังเปิดเสียงเพลงอยู่ใช่ไหมลำโพงกำลังใช้งานอยู่นะคะ ต่อไปรูปที่3นะคะ นักเรียนว่าเป็นรูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เครื่องพิมพ์นะคะ เครื่องพิมพ์หรือเครื่องปริ้นนั่นเองนะคะ สำหรับเครื่องปริ้นนะคะ บางครั้งข้อมูลบางอย่างนะคะ เราไม่สามารถแสดงออกทางจอได้ค่ะ จึงจำเป็นต้องแสดงออกทางอื่นนะคะ เช่น พิมพ์ออกมาเป็นกระดาษ ดังนั้นเพื่อ พิมพ์ให้ออกทางกระดาษนะคะ ก็คือต้องใช้เครื่องพิมพ์นั่นเอง ซึ่งเครื่องพิมพ์ก็จะมีหลายแบบนะคะ เช่น แบบเป็นเข็ม แบบพ่นหมึกนะคะ และเป็นแบบเลเซอร์ค่ะ ค่ะ นักเรียนเห็นรูปนี้ไหมอันนี้คือเครื่องปริ้นใช่ไหม กระดาษกำลังปริ้นข้อมูลออกมาใช่ไหมคะ ต่อไปรูปนี้ค่ะ อันนี้เป็นรูป การทำงานภายในของเครื่องพิมพ์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้เขากำลังจะปริ้นเป็นสีหรือขาวดำคะ เป็นสีนะคะสำหรับเครื่องปริ้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนอุปกรณ์ทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกันนะคะ มี 1. จอภาพนะคะ 2. ลำโพง 3. เครื่องพิมพ์นะคะ อุปกรณ์ที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะ ก็จะแสดงผลแตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่ได้สั่งการบ้านเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ